สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์ กับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูพลอยสุนิดาคำมงคุณเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ และเราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเหมือนเดิมนะคะ เรื่องสระอิค่ะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูพลอยก็จะมาพาเด็กๆสะกดคำที่มีสระอิกันนะคะ ตามที่ได้สัญญากันไว้เมื่อวันก่อนนะคะ อ่า ไปดูที่สไลด์แรกเลยค่ะ เด็กๆเห็นเมาส์คุณครูชี้ไหมคะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ ยิก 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 ยออีกอยิก ริก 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 รออีกอริก คิ้ว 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 คออีวอคิวไม่โทคิ้ว นิ้ว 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 นออีวอนิวไม่โทนิ้ว ลิ้น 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 ลออีนอลินไม่โทลิ้น บรรทัดที่สองนะคะ หยิบ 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 หอยออีบอหยิบ หญิง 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 หอยออีงอหญิง ขวิด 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 ขอวออีดอขวิด กลิ่ง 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 กรออีงอกริงไม่เอกกริ่ง พริม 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 พอรออีมอพริมไม่โทพริม บรรทัดที่สามนะคะ บิดา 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 บออีบิดออาดา บิดา คำนี้บิดาแปลว่าพ่อนะคะเด็กๆ นิทาน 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 นออีนิ ทออานอทาน นิทาน พื้นดิน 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 พออือนอพื้นไม่โทพื้น ดออีนอดิน พื้นดิน นกบิน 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 นอโอกอนก บออีนอบิน นกบิน ลูกลิง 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 ลออูกอลูก ลออีงอลิง ลูกลิง ชิงช้า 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 ชออีงอชิง ชออาชาไม่โทช้า ชิงช้า ยิ้มแย้ม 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 ยออีมอยิ้มไม่โทยิ้ม ยอแอมอแยมไม่โทแย้ม ยิ้มแย้ม สิบสอง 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 สออีบอสิบ สอองอสอง สิบสอง สิงโต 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 สออีงอสิง ตอโอโต สิงโต ปิ่นโต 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 ปออีนอปินไม่เอกปิ่น ตอโอโต ปิ่นโต บรรทัดสุดท้ายนะคะ ใบปลิวใบปลิวใบปลิว บอไอใบ ปอลออิวอปลิวใบปลิว พริกสดพริกสดพริกสด พอรออีกอพริกสอโอดอสดพริกสด กลิ่นหอมกลิ่นหอมกลิ่นหอมกอลออีนอกลิ่นไม่เอกกลิ่นหออมอหอมกลิ่นหอม ธงพลิ้วธงพลิ้วธงพลิ้วทอโองอธงพอลออีวอพลิ้วไม่โทพลิ้วธงพลิ้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าคนไหนนะคะที่ยังคิดว่าตัวเองอ่านยังไม่คล่องพอสมควรนะคะเด็กๆสามารถกดนะคะไปชมคลิปหลายๆรอบได้นะคะกดย้อนหลังได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยต่อไปคุณครูนะคะจะพาเด็กๆฝึกอ่านประโยคนะคะซึ่งจากการตรวจเมื่อวานนะคะอ่าการแต่งประโยคเด็กๆหลายคนสามารถแต่งประโยคได้เก่งมากเลยนะคะคุณครูขอชมเชยนะคะและคุณครูก็ได้ให้คะแนนพิเศษสำหรับคนส่งงานคุณครูเป็นประจำแล้วด้วยนะอ่ามาดูประโยคแรกเลยค่ะเป็นรูปนกนะคะอ่าเขาเขียนว่ายังไงเอ่ยออกเสียงตามคุณครูนะคะ นกร้องจิบจิบ นกร้องจิบจิบอ่ะถัดลงมาค่ะเป็นภาพลิงใช่ไหมคะ ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกนะคะนี่คือการแต่งประโยคนะคะเราอยู่ป หนึ่งไม่ต้องแต่งประโยคยาวมากนะคะ เอาสั้นๆแล้วก็ได้ใจความ ไปดูประโยคต่อไปค่ะเขาให้คำว่าสิงโตนะคะตัวอย่างก็เป็นสิงโตขู่คำราม สิงโตขู่คำรามอ่ามาดูประโยคต่อไปค่ะผึ้งนะคะอ่าอันนี้แต่งสั้นๆเลยผึ้งบิน ผึ้งบินนะคะอ่าฉันไปดูหิ่งห้อย ฉันไปดูหิ่งห้อย ประโยคต่อไปค่ะ น้องนั่งเล่นชิงช้า น้องนั่งเล่นชิงช้า เด็กๆกำลังวิ่งแข่งกัน เด็กๆกำลังวิ่งแข่งกันอ่าต่อไปจะเป็นตาเด็กๆละทำการบ้านกันวันนี้ให้การบ้านเยอะหน่อยนะวิชาภาษาไทย สองหน้าเนี่ยทำไหวไหมคะอ่าทำไหวอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆคนเก่งของคุณครูให้เด็กๆนะคะเตรียมแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยชั้นป หนึ่ง เล่มสีเขียวๆมีเด็กน้อยถือดาบแบบนี้นะคะขึ้นมาแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การเรียนนะคะดินสอยางลบให้พร้อมเลยวันนี้ต้องใช้ไม้บรรทัดด้วยนะเด็กๆเตรียมไม้บรรทัดด้วยคุณครูจะดูว่าใครขีดเส้นได้ตรงมากนะคะอ่าแปลว่าสามารถใช้เครื่องมือในการเรียนได้ดีนะ อ่าไปดูหน้าแรกกันเลยที่คุณครูให้ทำเด็กๆเปิดไปที่หน้าหกสิบนะคะเขาสั่งให้เด็กๆนะ โยงเส้นจับคู่ภาพให้ตรงกันอ่าคุณครูพลอยจะพาอ่านก่อนแล้วกันพาอ่านนะคะแล้วเด็กๆก็โยงเองนะคุณครูจะไม่โยงให้ดูทั้งหมดนะคะคุณครูจะโยงเป็นตัวอย่างแค่ข้อเดียวนะอ้าวไปดูคำแรกกันเลย กออิงอกิงไม้โทกิ้งกออากาไม่เอกากิ้งก่ากิ้งก่าตัวไหนนะ นี่บางคนบอกมองเห็นแล้วอยู่ใกล้กันเลยนะคะกิ้งก่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานนี่ นะคะ กิ้งก่าเด็กๆก็โยงเส้นใช้ไม้บรรทัดโยงนะคะจากจุดฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โยงเส้นให้มันตรงๆเลยอ่าคำต่อไป หออีงอหิงไม่เอกหิ่งหออยหอยไม่โทห้อยหิ่งห้อยอ่าหิ่งห้อยอยู่ไหนคะ อ่าหิ่งห้อยเป็นชื่อของแมลงนะคะแมลงชนิดหนึ่งนะ แมลงชนิดนี้เขาจะ มีไฟอยู่ตรงก้นของเขานะคะมีไฟมีแสงกระพริบกระพริบนะคะ ออกหากินตอนกลางคืนด้วยนะอ่าแต่ตอนนี้นะหายากแล้วนะคะ ใครอยากจะไปดูหิ่งห้อยเขาบอกต้องไปที่สมุทรสงครามใช่หรือเปล่าที่จังหวัดสมุทรสงครามแต่ตอนนี้นะคะ โควิดอยู่เนาะยังไม่ต้องไปเที่ยวไหนนะคะให้อยู่ที่บ้านนะอ้าวโยงไปหาหิ่งห้อยนะตืดมานี่นะจากจากนั้นก็จะเป็นข้อต่อไปละ อ่าชออีงอชิงชออาชาไม่โทช้าชิงช้าเอาชิงช้าอยู่ไหนคะ เป็นเครื่องเล่นที่เด็กๆชอบเล่นมากเลยอ่าคุณครูเห็นแล้วเด็กๆก็เห็นหรือยัง เห็นแล้วโยงไปเลยนะคะชิงช้านี่อยู่ฝั่งนี้ ขีดใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นตรงๆเลยนะคะอ่าคำต่อไปค่ะยออีมอยิ้มไม่โทยิ้มยอแอมอแยมไม่โทแย้มยิ้มแย้มภาพไหนที่มีคนยิ้มแย้ม อ่า เจอแล้วก็ขีดไปเลยนะคะและภาพสุดท้ายแล้วก็ข้อสุดท้ายคำสุดท้ายภาพสุดท้าย กออีงอกิ่งไม้เอกกิ่ง มอไอไม้ไม่โทไม้กิ่งไม้อยู่ไหนคะอ่าเด็กๆเจอแล้วขีดไปเลยเป็นอันเสร็จหน้านี้ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะง่ายมากๆเลย อ่าสำหรับคนไหนที่อยากจะ อ่านซ้ำย้ำทวนนะคะเพื่อให้ตัวเองเก่งเด็กๆก็สามารถอ่านแล้วก็จับคู่ใหม่ได้นะคะอ่า อ่าไปดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง อ่าด้านหลังนี้จะต้องเป็นคำใหม่นะ นี่เด็กๆดูจากภาพเลยภาพแรกเป็นพอพานเด็กๆก็เขียนพอพานสระอิก็เขียนสระอิสระอิอยู่ด้านไหนคุณครูสอนแล้ว สระอิจะเขียนไว้ด้านบนนะคะด้านบนพยัญชนะต้นนะคะดังนั้นสระอิจะต้องอยู่ตรงกับพอพาน ตัวสะกดก็คืององูนะคะคำนี้จึงอ่านว่าพออิงอพิงนะคะต่อไปมาดูภาพต่อไป เจอไข่ขอไข่เจอแหวนวอแหวน เจอสระอิเขียนสระอิ สระอินี่ถ้าสมมุติว่ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนตรงกับพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะดังนั้นสระอิต้องอยู่ตรงกับวอแหวนนะคะแล้วสะกดด้วยดอเด็กคำนี้ไปเขียนเอาเองนะไม่บอกหรอกนะต่อไป ข้อนี้ง่ายนะคะ คออิวอคิวไม่โทคิวนะคะเขียนตามตัวนะคะ คำต่อไป หอวออิ ใช่หรือเปล่า หออะไรเอ่ย หองออีกอ หงิกใช่ไหมคะคำนี้ต้องอ่านว่าหงิกนะคะ หงิกอย่างเช่นอะไรหงิกเอ่ยมือหงิกใช่ไหมอ่ามือหงิกนะคะ อ่าคำต่อไป ทออีมอทิมไม่เอก ทิมอ่าทิมทิมแทงทิมด้วยของแหลมนะคะ ทิมนะต่อไป พอลออีวอพริ้วไม่โท พริ้วนะคะพริ้วเหมือนธงพริ้วใช่ไหมคะที่เราอ่านเมื่อกี้เวลามันโดนลมมันก็จะ อ่าปลิวนะคะก็จะปลิวพัดมีความพริ้วนะคะมีความอ่อนตัวนั่นแหละเรียกว่าพริ้วนะ อ้าวข้อนี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกให้เด็กๆเขียนเองนะครูพลอยจะบอกแค่คำเฉยๆนะว่ามันคืออะไร ที่มันมีสระอิใช่ไหมคะเขาบอกให้เขียนคำที่มีสระอิจากภาพอ่าภาพแรกอะไร ชิงใช่ไหมเขียนยังไงเขียนเองต่อไปนกกำลังทำอะไรคะ บินนะคะคำที่สองให้เขียนคำว่าบินนะคำที่สามเด็กๆเห็นอะไรคะ หินใช่ไหมคะหินอ่าเด็กๆก็เขียนหิน อ่าต่อไปน้องคนนี้กำลังทำอะไรคะ ยิ้มใช่ไหมคะ เขียนยิ้ม ต่อไปคุณพ่อกับคุณลูกคู่นี้กำลังทำอะไรกัน วิ่งใช่ไหมคะ ก็เขียนวิ่งนะคะ ดังนั้นเขียนให้ถูกคำนะคะ เขาบอกให้คำที่มีสระอินะ ใครไปเขียนคำอื่นมา ต่อให้มันสอดคล้องกับภาพก็ถือว่าทำผิดนะคะ ดังนั้นต้องเขียนคำที่มีสระอิ และให้มันสอดคล้องกับภาพด้วยนะอ่าคนไหนนะคะที่ ไม่เข้าใจนะคะ ให้สามารถโทรมาสอบถามหรือไลน์มาถามคุณครูได้นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ส่งในไลน์ส่วนตัว คุณครูตรวจเสร็จแล้วคุณครูจะส่งสติกเกอร์กลับไปนะคะ แล้วก็ลงคะแนนให้กับเด็กๆว่างานนี้เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพลอยฝากให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคนที่บ้านนะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ